สวัสดีครับกลับมากับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับผม Big Housekeeper ครับวันนี้อยู่กับทีนกับกิฟอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาดูบ้านนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะ
อืม
สามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับผมตั้งอยู่บนพื้นที่
ใช่
สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรเนาะ
อืม
location ครับจะเป็นย่านห้วยใหญ่เนาะก็คือห่างจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นโลตัสเพียงแค่
ใช่
หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมใช้เวลาเพียง
อืม
สามถึงห้า นาทีเท่านั้นนะครับผมอยู่ข้างหน้าใกล้ๆเลย
หรือจะเดินทางไปสัตหีบก็ง่ายเข้าพัทยาก็สะดวกใช่ค่ะ
ง่ายสะดวกครับ ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตัวบ้านกันเลยเนาะโซนหน้าบ้านเนาะก็จะเป็นที่จอดรถเนาะสามารถจอดรถได้ประมาณ
อืม อืม
สอง คันเนาะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับผมสระว่ายน้ำก็จะมีที่กั้นด้วยเนาะความยาวสระว่ายน้ำจะประมาณ เจ็ด เมตรครึ่งนะครับผมกว้างประมาณ
อืม
สาม เมตรเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบโซนแบบกินข้าวเนาะแล้วก็แบบนั่งชิลอะไรเงี้ยแล้วก็
กินข้าว อืมใช่กินไปว่ายน้ำไป
ใช่ตรงนี้ก็จะมีเตียงเนาะเตียงแบบนอนนอนเล่นชิลๆนะครับผมแล้วก็
เตียงอ่ะ ชิลเอออาบแดดก็ได้
ทางด้านนี้นะครับผมก็จะมีเตาบาร์บีคิวให้ด้วยทางเข้ามาครับตรงนี้ก็มีเก้าอี้ครับผมสามารถนั่งจิบกาแฟชิลๆนะครับผมทานอาหารเช้า
อืม
breakfast ได้นะครับผม
อ่ะ ต่อไปเป็นโซนในบ้านเนาะ
ครับผมเข้ามากันในบ้านนะครับผมตรงนี้ก็จะอย่างแรกโต๊ะนี่บอกเลยสวยมากผมชอบมากเลย feel แบบเหมือนยกทะเลมาไว้ที่โต๊ะอาหารเลยนะครับผมโหพูดได้เวอร์วังมากครับถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมห้องครัวก็จะเป็นแบบสไตล์ยุโรปนะครับผมจะเห็นได้ว่าแบบตกแต่งด้วยเป็นไม้นะครับผมแล้วก็มีแบบ
อืม อืม เออ อืม อืม ใช่สีแบบ earth tone
ใช่มีแบบที่ห้อยแก้วไวน์อะไรเงี้ยเอาไว้จิบไวน์ชิวๆนะครับครัวจะเป็นแบบเชิงออกแบบเป็นมินิบาร์เนาะอ่า
อ่า อืมอืม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับผมนี่มีสากด้วยนะครับผมก็จะมีความผสมผสานนะครับผมระหว่างยุโรปกับไทยนะครับผมแล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานเนาะ
อ่า ใช่ อืม
ง่ายๆอ่า
ก็คือแยกโซนไว้ชัดเจนมาก
ใช่แล้วก็ตู้เย็นจะแยกมาไว้อยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นห้องเหมือนห้องซักผ้ากับตู้เย็นเนาะตู้เย็นใหญ่มากนะครับผมแถมให้ด้วยอันนี้ก็จะมีประตูทางออกไปหลังบ้านเนาะก็จะมีแบบสวนเล็กๆบรรยากาศร่มรื่นสบายเลยครับผมถัดมานะครับ
อ่ะ โอ้ อ่า ใช่ อืม อ่ะ
ก็จะมีโซฟานะครับผมโซฟายาวนะครับผมประมาณ
โซฟา
สามถึงสี่ เมตรได้ก็เป็นโซฟาแบบเขาเรียกอะไรโซฟาหนังนะครับ
อืมนั่งชิวๆดูทีวี
ใช่แล้ว
เออเลย
มีมีทีวีมีลำโพงลำโพงนะครับผมมีที่ใส่ของใส่ของนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบลายหินเนาะเออถือว่าตกแต่งได้ดีใช่
ใช่สวยนะ อืมสวยมาก
ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเลยนะครับผมจะเป็นห้องนอนเล็กเนาะก็เป็นห้องนอนขนาดประมาณห้าคูณห้านะครับผมคือมีให้หมดทุกอย่างแล้วแล้วก็จะเห็นวิวสวนข้างหลังบ้านด้วยเปิดหน้าต่างนี่บอกเลยว่าบรรยากาศนี่ลมเย็นสบายนะครับผมแอร์แทบไม่ต้องเปิดเลยนะครับผมแต่ก็มีแอร์ทุกห้องนะอ่า
อืม ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงครับขนาดก็จะเท่ากันนะครับผมโอ้ยอันนี้มีทีวีสองตัวเลยนะครับผมมีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้ครบหมดแล้ว
สไตล์ก็คือ อ่าสไตล์ก็คือจะคล้ายๆกันต่างกันที่ขนาดห้องนะคะ
ใช่ ใช่ ห้องน้ำก็กำลังพอดีนะครับผมเป็น
กระเบื้องลายไม้ใช่
ใช่เป็นกระเบื้องนะครับผมแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับผม
อืม
อ่าถัดมาฝั่งนี้ครับก็จะเป็น
ห้องนอน
Master Bedroom นะครับนี่มีห้องน้ำภายในตัวนะครับผมมีอ่างขนาดก็ถือว่าโอเคนะครับอย่างว่านะครับ
อ่า
Master Bedroom นะครับมันก็ต้องพิเศษกว่าห้องอื่นเนาะก็จะเป็นทีวีขนาดใหญ่นะครับผมให้เลย
อ่า อืมคือเขาให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหลังอะหมดเลยใช่
ใช่เขาให้หมดเลยก็คือมันค่อนข้างจะมีให้ทุกอย่างแล้วนะครับแค่ขนเสื้อผ้าเข้ามากับตัวก็พอ
ไม่ต้องซื้อเลย ใช่ พอ
มันมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับผมเป็นตู้ไม้เนาะที่ใส่ของเยอะมาก
ดูแบบคลาสสิก
ใช่ถือว่าเข้ากับตัวบ้านเนาะ
ไป ใช่สามารถมองออกไปข้างนอกก็คือเห็นวิวใช่ไหม
ใช่เห็นวิวสระว่ายน้ำนะครับผมก็คือบรรยากาศนี่บอกเลยว่าดีมากครับแต่ละห้องอย่างหลังบ้านก็จะมีวิวสวนนะครับผม
สระว่ายน้ำ อ่า ราคาก็ถือว่าไม่แรงเลยนะในราคาห้าล้านเก้าแสนบาท
ถูกมาก
ใช่แล้วก็ที่เนี่ยไม่มีค่าส่วนกลางด้วย
ใช่แล้ว
เงียบสงบ
อ่า
ห่างไกลผู้คนแล้วก็มีบ้านเพียงไม่กี่หลังถือว่าแบบอืม
ครับบรรยากาศร่มรื่นสบาย
สะดวกสบาย location โอเค
ใช่ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับบ้านราคาแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับชอบกันไหมครับชอบไม่ชอบนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือจะ
อืม อืม
inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับหรือจะทำการนัดเข้ามาดูบ้านด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมเผื่อหากสนใจเนาะอ่า
ใช่ อืม อืม
ก็ยังไงนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมจะได้พาทุกคนไปดูบ้านอีก
อ่า หลายๆแบบหลายๆสไตล์นะคะที่ทุกคนไม่เคยเห็นอ่า
ใช่เผื่อ ใช่แล้ววันนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ